ครบ 6 รอบ 72 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะ เราซึ่งเป็นพระสงฆ์นิกร ก็ควรที่จะระลึกนึกถึงในเรื่องของคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์นะที่มีต่อปวงชนชาวไทย สถาบันศาสนากับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าของเราในพระองค์ก็ทรงเกิดในวรรณกษัตริย์ แล้วก็ได้ มีการ สละราชบัลลังก์เพื่อที่จะได้หาสิ่งที่ประเสริฐมากกว่าที่จะเป็นราชามหากษัตริย์ นะแล้วก็ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ทำให้เผยแพร่ไปได้รวดเร็วในสมัยพุทธกาลก็เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ทรงไปโปรดในเรื่องของพระราชามหากษัตริย์ซึ่งเป็นนักปกครองใน เมืองต่างๆเช่นพระเจ้าพิมพิสารนะซึ่งปกครองในเรื่องของกรุงราชคฤห์ก็ทำให้พระพุทธศาสนานี่เผยแพร่ไปได้อย่างกว้างขวาง นะเหมือนกันในเรื่องของในประเทศไทยก็เหมือนกันนะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นสถาบันสำคัญที่ ได้ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ให้มีความมั่นคงให้มีความเจริญรุ่งเรือง นะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่เราชาวพุทธนะ ซึ่งควรที่จะได้ รักษาสถาบันหลักของชาติไว้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทย เราซึ่งสามารถที่จะตอบแทนคุณของสถาบันกษัตริย์ได้ก็ ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเอาสิ่งที่เป็นบุญกุศลสูงสุดถวายเป็นพระราชกุศลโดยการปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมนี่แหละเป็นบุญกุศลสูงสุดแล้ว มีการมาเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาภาวนาเป็นบุญกุศลสูงสุดแล้วก็เราเอาสิ่งที่ดีที่สุดนี่แหละถวายเป็นพระราชกุศลนะให้กับในหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็หลังจากที่มีการฉันจังหันเช้า จะมีการเดินทางไปร่วมโครงการเสวนาธรรมโครงการธรรมสัญจรในพรรษาซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 13 ก็จัดครั้งแรกที่วัดป่าหนองคู อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม เราก็จะได้ไปทำพิธีสามีจิกรรมกับพระมหาเถระ ด้วยนะซึ่งเป็นการขอขมาลาโทษเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีที่ดีงาม นะที่ได้ไปกราบทำสามีจิกรรมกับพระมหาเถระ นะ ขอขมาลาโทษแล้วก็รับโอวาทจากท่านเพื่อมาประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะนั้นเนี่ยหลังจังหันเช้าใครที่จะเดินทางไปด้วย ก็ประมาณ 9 โมงเช้านะ 9 โมงเช้าไป เพลที่โน่นที่โน่นก็จะมีเพลอยู่ วันนั้นไม่ต้องเก็บอาหารไว้นะทานให้อิ่มในช่วงเช้า ก็จะไปร่วมเสวนาธรรมก็คง ช่วงบ่ายเป็นการในเรื่องของการเสวนาธรรม ได้ฟังข้อธรรมได้ฟังอะไรต่างๆเราก็จะได้ มีความเข้าใจในหลักธรรมเพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นหลักในการที่จะนำมาสู่การประพฤติปฏิบัติ นะเพราะว่าธรรมะก็มีสำหรับบุคคลที่ ใน กาลเทศะในสถานภาพที่หลากหลายนะก็จะมีธรรมะที่ เหมาะกับแต่ละบุคคลแต่ละหมวดแต่ละหมู่ที่พระเจ้าจำแนกแจกแจงเอาไว้ นะเพราะนั้นเนี่ยเรา ทุกคนทุกท่านก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม นะเพื่อที่จะได้น้อมนำเป็นพระราชกุศลถวายให้กับพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10นะให้พระองค์ได้เป็นศาสนูปถัมภกได้อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา นะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ให้ศาสนาของเราได้ อยู่ต่อไปคงลูกคงหลานนะต่อไปสืบนานเท่านานเพราะว่าศาสนาเนี่ย สอนให้คนเป็นคนดีสอนให้คนละชั่วทำความดีแล้วก็ยังสอนให้คนเนี่ย สามารถที่จะบรรลุสิ่งที่สูงสุด นะที่คนสามารถที่จะเข้าถึงได้ก็คือในเรื่องของความพ้นทุกข์ สามารถที่จะ มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมองถึงในเรื่องของโลกุตตรธรรม ที่พระพุทธเจ้าของเราถึงนะพระองค์ทรงเป็นธรรมราชา นะธรรมราชาที่ประกอบไปด้วย ธรรมที่ประเสริฐกว่าก็คือธรรมเหนือโลกพ้นไปจากโลกแล้ว อันนี้ก็คือในเรื่องของ หลักธรรมคำสอนต่างๆที่ เรา ควรที่จะน้อมนำมาสู่การประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะได้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่10ซึ่งท่านก็มีพระชนมายุครบ72พรรษาในวันนี้คือวันที่28กรกฎาคมพุทธศักราช2567